คนทั้งปวงเอิ้นหัสวีเข้มนั่นเป็นซื้อ เข้มนี่คนบ่ดื้อ เมียซ่อนแมันบ่มี พ่อแม่เอ้ย อยากม่วนแล้วบ่ครับท่านอยากม่วนกับไปกันเลยครับผมไปขึ้นรถไฟ โอ้ย ศรีสะเกษขอเสียงดังๆหน่อยนะ เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบ่เป็นลูกไอ้น้องขึ้นมาสวยแค่ละหน้าบางงามแค่ละน้องแค่ละน้องเรามีแฟนแล้วไปมีเราไปเรามีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบ่ มากบ่เอาไหมเอาเปล่าเอาผิวขาวๆสูงยาวอาลาตาโทปากเราไปตาอ่อนซอนสักบ่เห็นกันแต่ยังตาอ่อนแค่นี้นะสิขอตกเมืองก่อนเฮ้ยให้น้องสิขอตกเมืองก่อนเดียวมีงานเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไป เอาใจบอละนะพร้อมกันว่า พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปเราไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนเมืองนอกภาษาไทยบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องบ่ให้สมองไอ้สิพาไปเที่ยวให้น้องคนเดียวพาไปใส่เกิดได้หัวใจอายแน่นแน่นน้องนั่นนั่นนั่นนี่น้องในนี่นาว่านั่นนั่นนี่น้องในนี่นาพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ ศรีสะเกษมีแรงอยู่ไหมเสียงดังๆเลย โย่ โย่ เอาอย่างเอาบ่ไม่รู้ไอ้น้องขึ้นมาสวยแค่ละนางงามแค่ละน้องแค่ละน้องละมีแฟนเราไปมีเราไปละมีแฟนเราไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบอกว่ามาบอก เอาไหมเอาเปล่าเอาผิวขาวสูงยาวอาลาตาโทษมาเราเป็นตาอ่อนซอนสักว่าเห็นกันแต่ยังตาอ่อนแค่นี้น่าจะขอตกเมืองก่อนว่า เดี๋ยวนี้ยังละมีแฟ แล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอายว่า เอามาน้องมา ไหลไปไหลไปแล้วไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมอง ถ้าน้องคนเดียวพาไปใส่กันได้หัวใจอายนั่นนั่นน้องนั่นนั่นนั่นนี่น้องไงนี่นะ นั่นนั่นนี่น้องไงนี่นะพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ ยังไงศรีสะเกษยังมีแรงอยู่ไหม ยังไหวกันอยู่ไหมฮะ เสียงดังๆหน่อยเลย เสียเงินคงไม่ตายหากเธอหามันคงไม่สายหากเธอเสียเธอไปจะตายถูกคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคนนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อต้องเช้าว่า หัวใจคงจะโดนผ่านไปแล้วเขาแหลกลาน เสียงดังๆให้พี่แบงค์สันติราช
ฉันไม่ได้ว่าวันนี้ฉันต้องตายสักคนจะไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่ว่าวันนี้เธออยากขึ้นไป
ย่อย่อย่อ
สวัสดีครับศรีสะเกษ โอ้โห คนเยอะมาก
เดี๋ยว
บอกเลย
หากเธอหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายถูกคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคันนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราว่า
สุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้า
ไปทางเวรสาวคนนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนขาดไปเพราะเขาแหลกลาน
ก็ไม่เปลี่ยนไปทั้งเป็น ถ้าหากเธอทิ้งกันไปฉันนะรอวันให้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป
ยังมีแรงเสียงดังๆหน่อยนะ มอบเวทีให้กับพี่เบนสันติราชขอเสียงให้พี่เบนดังๆหน่อยนะ
มาม่วนกันต่อเด้อศรีสะเกษ อยู่ๆก็มาไว้ใส่ อย่าเกิดอะไรกับฉัน มาอ่อนมาอ้อนอยู่นั่นฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ อาปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ต้องเป็นมันยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ ว่าไงมาทำไป ก็เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นฉันก็พอรู้ทางเธอมีแผนการ ก็แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหม เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า เราฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ ว่ากันมาทำไป ฉันไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็พอรู้ทางเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ เอาเต้นหน่อยมา รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอ คิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่
ขอเสียงดังๆให้กับเข้มหัสวีร์และเบนสันติราชอีกหนึ่งครั้งครับ เซิร์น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 
เซินเลยพ่อแม่พี่น้อง
เซิร์น
เซิน
โอ้
โอ้โห
หอยขึ้นมือเหรอ
สนุกมากเลย
ไปไหนไปไหน
คือเรียกได้ว่า
ถ้าไม่ไหวก็มาฝากให้ผมได้
โชว์เปิดที่สนุกสนานแล้วผมเชื่อว่าถูกใจแฟนๆที่นี่มากเลยนะครับ ถูกใจไหมครับ เดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยมีคำพูดอะไรหรือบางประโยคเนี่ยอยากจะบอกกับแฟนๆที่วันนี้ให้กำลังใจเราเพียบเลยขนาดนี้บ้าง
เริ่มที่คุณเบน
คุณเบน
ผมคนเหนือ แต่อยากจะพูดภาษาอีสานว่า
อาปากก็เห็นลิ้นไก่
ไม่เอาสิ อ่ะพูดว่า
อยากจะพูดภาษาอีสานว่า
ว่า
ศรีสะเกษ หน้าฮักหลายๆเด้อ
หนุ่มเหนือนะหนุ่มเหนือเรียนมาโดยเฉพาะ
หนุ่มเหนือ
เอาคนพื้นที่อย่าให้เสียหน้า
คนพื้นถิ่นเลยเติบโตมาจากที่นี่เลย
อีสานเลย
ผมมา
ประโยคเอาเข้าประโยคเลย
ประโยคเลยนะ
ประโยคเลย
เข้าประโยคเลยนะ
เออ โอ้โหพูดได้ครับ
โอ้แม่ครับให้โอกาสผมเลยครับ
โอ้ยเต้นเยอะจนลืมเลย
เอ้า
บองสลันเนียงเด้อ
แปลว่าอะไรครับบองสลันเนียง แปลว่าอะไรนะ
น้องเขาบอกเนียงสลันบอง
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอมากๆเดี๋ยวพี่รักน้องนะ พอจะมีพื้นที่ในหัวใจให้ผมได้เข้าไปวิ่งเล่นบ้างไหม ถ้าผมมาศรีสะเกษผมบอกเลยว่าอย่าให้ผมไปแข่งขันกับใครเพราะผมไม่ใช่ไก่
รอโทรอะไรนะ มาที่ละครเลยดีกว่า
เรื่องละครดีกว่าเพราะตอนนี้มีเรื่องละครเรื่องใหม่เรื่องไฟน้ำค้าง
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทเลยจากแบบหนุ่มใสซื่อนะครับใสซื่อตอนนี้พลิกบทบาทเลยและได้เล่นกับน้องคนสนิทด้วยอย่างยูโรแล้วก็มุกดา
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการพลิกบทบาทยังไงบ้าง
มันก็จะเป็นการพลิกบทบาทที่ ปกติจะเห็นจะเป็นคนที่อบอุ่นเรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่ครับ
แต่เรื่องนี้จะมีความก้าวร้าวขึ้นมานิดหนึ่ง
โอ้ย คุณก้าวร้าวเลยเหรอ
ทรงอย่างแบด
โอ้โห
แต่ว่าแซดยังบ่อย
เดี๋ยวต้องติดตามแน่นอนว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
คุณเนี่ยไม่ได้ไปเล่นเรื่องไฟน้ำค้างหรืออะไรเลยแล้วคุณไปทำอะไรที่กองคุณเข้ม คุณไปทำอะไร ไปทำอะไร
ไป
ไปทำอะไรไก่
อากาศ
ไปทำอะไรหรือเปล่า
เอาไปกิน
เดี๋ยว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 ไปทำอะไรขอสั้นๆ
พอแล้ว
ผมว่าง
ฮะ
ว่าอะไรคุณมีละครอยู่สองเรื่อง คุณมีละครเรื่องเมืองแก้วกับฟ้าพยับ
พี่น้ำเอาน้ำมาอาบให้ผมเลย
เอานี่ในขณะที่เขากำลังเหนื่อยอยู่นะครับต้องบอกว่าลมพัดผ่านดาวกำลังสนุก
ใช่
จะจบยังไง
อาทิตย์หน้าจะจบแล้ว
ยังไง
วันที่สอง
จบยังไง
มียังไงบอกมาเลย
พี่ติ๊กพี่อ้ำแต่งงานกัน
อ้าว
เฮ้ยใช่เปล่า
จะไปเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
โกหกหรือเปล่า
แบบนี้อาจจะไม่จริง
อ้าว
หรือจะเป็นวายุกับดาราชาแต่งงานกัน
อ้าวอยากได้แบบไหนจ้าอยากได้แบบไหน
ยังไม่รู้เราต้องติดตามชม
อยากได้วายุเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เหมือนทุกคนไม่ได้ดูละคร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูสิ
ละครเรื่องนี้มีตอนจบ2แบบนะครับยังไงอยากจะให้ติดตามชมกันว่าจะจบแบบไหน
ใช่
ครับ
อยากได้แบบไหนอยากดูแบบไหนต้องติดตามทางช่อง 7 HD ของเรา
ถูกต้องครับ
วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้
แล้ว ลมพัดผ่านดาวจบไป
ครับผม
ครับ
จะเจอกับเรื่องใหม่ครับในวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายนเตรียมมันไปกับละครเรื่องแม่โขงนำแสดงโดยคุณมิกทองระยะเปรี้ยวทัศนียาหลุยเฮชเรื่องเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับพญานาคเชื่อแมนบอ เกี่ยวกับพญานาคสนุกแน่
เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบ่ หาเบิ่งแม่โขงเด้อจ้า
นี่เฉียบเฉียบเฉียบ
บอกเลยว่าพญานาคออกมาตั้งแต่ตอนแรก
เฮ้ย
แล้ว
ตอนเดียว เฮียเลย
ว้า
หลาย
ตอน
ยังหลังต้องไปรอดูนะครับทางช่อง 7 HD กด
ครับ
35 แต่ตอนนี้นะครับความสนุกของเรายังไม่หมดแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้านะจ๊ะ
เอาขันอาบน้ำมาอาบน้ำให้ผมซะ
โอ้ยเราต้องรีบไปแล้ว วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ขอเสียงปรบมือให้กับเบนแล้วก็เข้มอีกครั้งหนึ่งครับ
เย้
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับเพิ่งเริ่มต้น ปาร์ตี้เพิ่งเริ่มต้น